ฮอร์โมนกับใช้นวัตกรรมการรู้เรื่องความรักเราใช้เรียกว่า LQ Love Quotient ความฉลาดในความรัก เอาเข้ามาใช้ นะถ้าเวลาเด็กมีสุขภาพใน LQ ขึ้นเนี่ยเขาจะไปมีทักษะชีวิตอีกตัวนึงเรียกว่า LM Love Management คือการบริหารจัดการความรัก ก็เป็นเรื่องสนุกมากกลายว่า ทำให้ดูฮอร์โมนสนุกขึ้นด้วย เพราะว่าเราก็จะมีรหัส เป็น5เบอร์ของปัญหาความรักในแต่ละระดับแต่ละระยะ เบอร์1 2 3 4 5ตั้งแต่โสด ไปจนกระทั่งถึงทำแท้งแล้วหรือติดเอดส์ไปแล้วนะเบอร์1 2 3 4 5เนี่ย
หนึ่งยังไงคะ มีโสดมี
ต้องถ้าสนุกต้องไล่ย้อนลำดับใช่ไหมฮะเบอร์5นี่คือเวลาให้เด็กเขาเลือกเนี่ยเราขออาสาสมัครเป็นตัวแทน7คนอยู่ข้างหน้าบนเวทีอยากได้ใครเป็นระยะสุดท้ายเพราะโหวตกันคนนี้เป็นระยะสุดท้ายคืออะไรฮะก็คือทำแท้งแล้วหรือเป็นเอดส์ไปแล้ว ก่อนจะมาถึงเบอร์5มันก็ต้องมีเบอร์4เบอร์4ก็คือเริ่มตั้งแต่รักเนี่ยมีรักในวัยเรียนมีแฟนเสียตัวตั้งท้องแต่ยังไม่ทำแท้งนะฮะนี่เบอร์4ก่อนไปเบอร์4ก็ต้องเป็นเบอร์3เบอร์3ก็คือตั้งแต่มีรักในวัยเรียนมีแฟนเสียตัวแต่ยังไม่ตั้งท้องนะเบอร์2ก็คือมีรักในวัยเรียน มีแฟน แต่ยังไม่ เสียตัว เบอร์1จะมีรักหรือไม่มีรักในวัยเรียนก็ได้แต่ยังเป็นโสดอยู่นะ เราก็ถามเขาง่ายๆว่า5เบอร์เนี้ยสภาพปัญหาเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมฮะไม่เหมือนกันเลยนะถ้าไม่เหมือนกันชะไหนเลยทุกวันนี้ฝ่ายแก้ปัญหา ที่ออกสื่อบ่อยๆเนี่ย ให้เราแก้ด้วยยาขนานเดียว คืออะไร ใช้ถุงยาง กินยาคุม แล้วก็มีสมมติฐานซึ่งจะมาคัดค้านเพราะเราลงพื้นที่จริงเรารู้เขามีสมมติฐานว่าเด็กสมัยนี้ใช้ไม่เป็น เด็กสมัยนี้อายไม่กล้าพกแต่เราลงพื้นที่ไปถามพวกที่พลาดตั้งท้อง หรือทำแท้งเนี่ย คนเหล่านั้นใช้เป็น คนเหล่านั้นไม่อายแต่เขาไม่ใช้ เสียตัวกันแล้วเนี่ยนะ ทำยังไงให้ เขาเข้าใจว่า ถุงยางใช้ยังไงยาคุมใช้ยังไง แต่แค่นั้นแก้ไม่ได้ ทัศนคติต่อการใช้สำคัญกว่ารู้ว่าใช้ยังไง และก็ไม่ใช่แค่อายหรือไม่อาย มันต้องเราก็ถามเด็กว่า ใส่ถุงยางใส่ที่ไหน เด็กก็โอ้โหพระอาจารย์มาถามอะไรวันนี้ใช่ไหมฮะ แต่ความจริงแล้วเขาก็นึกว่าต้องใส่ อะไรตรงนั้นซึ่งพระอาจารย์ไม่ได้พูดถึงนะแต่พระอาจารย์บอกว่าเบื้องต้นต้องใส่ที่หัวสมองก่อนนะ คุณต้องมีความละเอียดละออกันมาพอสมควรเรื่องวิธีการใช้เรื่องความเสี่ยงของการใช้เรื่องอะไรที่ตามมารายละเอียดต่างๆนะครับความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะฮะในการคุณต้องใส่ที่หัวใจด้วย เพราะเราพบว่าหลายครั้งการมีถุงยางนี่แหละทำให้เกิดความประมาทมากขึ้น และทำให้เกิดพฤติกรรมอย่างนั้นซ้ำๆจนกลายเป็นว่าเสพติดเรื่องนี้ เป็น addicted เรื่องนี้เลยนะฮะถ้าเป็นเบอร์หนึ่งโสด คุณจะ 100%ให้กับเรื่องเรียน คุณจะกำหนดอนาคตทางการศึกษาด้วยตัวของคุณเองได้ ถ้าคุณเป็นเบอร์หนึ่งคุณโสด คุณไม่เป็น2 3 4 5คุณจะ 100%ให้กับการเล่นกับเพื่อน คุณจะมีเวลาให้เพื่อนคุณเต็ม 100%แล้วคุณจะได้เพื่อนแท้ เพื่อนรัก เพื่อนตายทั้งชีวิตเนี่ยคุ้มค่ามาก